มาสมกันมาชมกันเนาะมันใ้ก็มาโทรมางานข่าวแถลงในรายการใต้สยามในข่าวนในวันที่สามชิปเจริญปีชาเสียเอ็ดในข่าวนมันใ้ก็มีข่าวอะไรเขาเข่าในข่าวนคมปาด่งข่าวลีในครับข่าวอันเป็นวันที่สามชิปเป็นวันวิ่กาะลุมฟ้าอันนั้นคั่นนะกข่าวนี่มาให้งานข่าวนี้พี่น้องเขาลองอันเออใต้เฮาค่ะถูกลีมาหักข่มอ่าแป้งกันอย่าปีแป้งจังกันและเป็นอันอําดีนข่าวนเป็นอันอําลีนะครับ เป็นนะนำลีนี่ครับเนาะอ่าเย่ยวกอเต้เยี่ยวันถูกลีหักกันแป้งกันกว่าอย่าไปมิลองเช่นนี้กันกูนเจอเจอกูลองลองอว่าดีบินตั้งนื้นจัดปานเต้หรือว่าเนือโซเชียลมีเดียออนไลน์อ่าอ,อ่านห้องอัพเฟซบุ๊กในข่าวห้องกันยังไงจึงในข่าวเยี่ยวกอแทงหัวข้อข่าวหนึ่งก็มีเหมือนในก็มีมปีนอ้องพอมีก้นเม้อขาก็อันะไรนึ่งเวออันตั้งกูเป็นปากตึกกันทแทนน่งี่ก็เจอ ชีวิตเ,เกลียวเมย์เนี่ยมีแถงข่าวหนึ่งในข่าะมือในในไหนนะครับไกว่าข่าวบางทึ่้เขาข่ามาไว้ตีหลังะค,ะะคะ่ะเนาะเขาข่ากัดด้วยลงอันได้กันก่อน,นะครับอ่าว,วันวันหักแป้งกันน,ะะนี่ในในค่ะเนาะมือไหนนะครับก็ไม่ขาไดไม่มาอ่านอ่าลายหูย่อยย้ามันหนังหรือพี่นออ้องเขาก็พอดจเข้าใจหรืออ่าเข้าใจก็ย้อนน้อมย้อนคลั่งน,ะะนี่ค่ะาะพวกเขาลัดพิษลัดปึงกว่านึงอินอีนี่นะค่ะมา มื่อเร็วก็เหมือนกัว่ามีคอมมุนออกมาในก็อหนังหูเท้าคาี่นอ้องจ้าเา้าไตเจือคือไต้เข่าในเมืองไต้ต่างสิ่งนะครับให้พ่อเลยปลองใจกันเสกอย่าให้มีรองตุ้มเต๋อกันแทงนในขณะว่าหนังหือไต้เขาขาบพอดีหักกันแป้งกันขนาดก่อนตามมื่อนาในก็พอมันก็ใชปืนเพล็กว่าพังมันนะครับให้ฮั้าู่กันกู ตี dü, dü, ่มาเป็นในเมืองกาหลีนอกเมืองกาหลีนี่ขนาดน่ะอันนี้ก็ขขาวก็ม oh ีตั้งหูตั้งหันอ่าปิ่งอิงออกมาของทางรายการบุตรภาคเขานี่ขนาดน่ะไรปืนเพออกมาก็เป็นพ่อนลีอ่าลงหนึ่งขขาวก็ได้ขึ้นฉีบปืนเพกว่าในขนาดน่ะอันนี้ก็เขาก็เลยคอมุ้นเข่ามาฉีบปืนเพลเขาก็ขึ้นฉีบเอาปืนเพจจอยกันในขนาดน่ะหลังหือพ่กได้ปลองใจกันกว่าภูเก็ตนี่ครับบางทอก็เตรียมพวกมีข้าวยำอ่านหรือหลีกหลีกมันในขนาดน่ะ อ่ามันมีเขายำหรือลิกมันอ่าบางบางทีอก็ไข่ถอมเสียงมันเอาหรือก็อันนี้เขาขาดมาให้งานปันนี่ครับเนาะังเสือมันมีมันมีภาษาอังกฤษเป็นตีเป็นตั้งมีหลิงเกลียดเป็นตีเป็นตั้งอ่านว่ตถุวัตแยนนี่ก็ย่านที่นั่เขาคว้างวันนี่ครับเนาะเราขาดก็ต้องก็อ่านด้วยกันนี่ครับเนาะอ่าก้นหนุ่มเมืองไต้โฮมกันตรงหนึ่งสารคัดลองการเชนเน่หลันชนแป้งจังกัน ตั้งออนไลน์ในแคนนอนอ่ามือในเป็นวันที่สามสิบวันอ่าเป็นวันอ่าวยก่อลุมผ้าในแคนนอนมือในครับเป็นวันอวยก่อลุมผ้านะครับอ่าในข้าวตังวงวังในมากลุเมืองไต้อ๋มวาสังอ๋มวาสังขาเจ้าอ๋มวากลุเมืองกลุหนุ่มเต็มตังสืบปืนแผลพด ăn tem với uh, lùi khô quám bèn trắng cắn tem phạc tem uh, khảo két khảo bóm lọt ngựt hết hơi tùm tử hết hơi tùm tử con mương tay chứ này là con nụm tay nọc mương nơ mương hôm cắn tùm nướng sán khát và nánh cái nào เมือม่อในวันที่30เจ็ดเหรอปี2018เปลี่ยนวันโวยกอลุมพาอันห้องว่าในขณะนะอันห้องว่าในะยน้นอนน้ำขัเนาะแอนโถน่าแอนโถนาวั้นเน,านา่าไอแฟนสับได้ในขณะเพราะเปลี่ยนในเป็นความมิเกรดในขณะนะในเขา,าเขากราดจิ้งพวกเคยเปลี่ยนเนาะนะคะเพราะเป็นความไทยก็เป็นวันเป็นวันนิติตาภาพระหว่างประเทศในขณะ,ะนะมินิตาภาพระหว่างประเทศก็เป็นวัน เป็นกวามใจก็่ะก็เป็นวันอ่าอวยอวยก่อลมผ้ามันเป็นยังไะวันอวยก่อลมผ้าก็เป็นวันหักแป้งกันนี่ค่ะปีนอกกันอวยก่อกันนำปืนน้ำเปียกกันในอ่มีรองแป้งจังกันเรื่องไหนครัเนาะมันเดือบินเรื่องไหนค่ะอ่าเอาตุ้มเตอร์ลองในเสยอยู่ตีกวนเมืองไทยน่าเมืองนอกเมืองอ่าเตะโฮมกันตรงหนึ่งอ่าหนังหื้อพอดีอ่ำอ่า ย้นนอนนะครเตียมรดย้อมนะคร,รับเดี่ยมย้อมลายลองแป้งจังหนึ่งกันอันเกิดขึ้นอยู่จำย้อเหลวในเสียมกาหนังหือเตมีลองอเข้าออกหากันเสีออมรวมพร้อมเพ่งเป้งกันอุบอ้กันปกป๋องจืดจัดวันเมืองกว่าอันตีเมือนหนาในอยู่ยาววันไหนนะคะเาเป็นเจนนะครับ อ่าไตอ่อนคือในันเี้เป็นไตอ่อนคือก้นหนุ่มไต้ผูเข้าห่มตาตุ้งหนึ่งก้นหนึ่งลาดว่าในเขาในเขาคิวเฮาขะในคัะในเขาเคียวขะหันไต้เฮาอ่ากลุ่มว่าหั่งกันพิษกันอ่ำเย้าอ่ำไว้สีเปอกะมันออกลองแป้งจังกัน มาเฮาเฮงังกํานียเฮาขาลายเกาะลายผายลูกเหยนผู้ตรงหนึง่งในตวงวงกลมในเมืองนอกเมืองอุโอกันเฮ็ดเฮาเผาก็หลี่กัมย้อนนั่นข้อหนออ่าอุโอกันเผาเผาเผาก็กกกกลกาหลีกัมแถมกันว่าเฮาหลัวอันกันเฮ็ดลองตรงหนึง่งสารคัดลองกัน beng trăng tổ cắn bo ẩm hiết trứng tùng vuông hau này măn tí tẹt quả thích thích dầu và nấy tế mi ma long tế mi ma long à trăng beng cắn nắm má dầu tế ẩm mi long hạc bên cắn má dầu này xí chẳng hôm à cắn hết má à, văn sản khắp long beng trăng cắn nơi คนมึงตายเฮาคักในตื้อตังวันอุยหลีลุมพานในคาอ่อวันไหนในคั่นเนาะอันนี้เป็นเงาไหลอ่าตายอ่อนเคในคั่นเนาะอันลัดไว้นะเนาะเฮาคักขึ้นมา10กระแทงเงาไหลอันเป็นอยู่อ่าวันมื้อในเฮ็ดให้คนหนุ่มอ่าไล่ไม่เจอแท่งตอนตาอ่าหนอเตนเคเซนฮุนมาตายเฮาตีพามหันออตี ẩm hắn phít cảnh, bèn chăng cảnh, mưa nặng phù dở côn luống văn mưa này oán hết này này hết sang ngoài nặng nặng hư côn nùng, lục lán tí ẩm mi trở vào chung cấu chung mơ nặng này ใจเลี้ยวกันวันไหนพักหนึ่งใจเลี้ยวกันวันไหนในขัะเราพวกเขาอ่านข้อคำย่นน้อมนะครับให้พ่อเป็นลักหนึ่งใจเลี้ยวกันใคร่าดื่นในขัะเราหนังหื่อพุทธิมีเหมือนจงว่าลุกลุกลังปองไปฮะคาใหญ่มาวันมืดนาเจนหนังหื่อพุทธิมีว่าเออ้นหลวงเมื่อปนว่าก็อ่านให้นั่นที่ในใจเย็นหนังหื่อพุทมีลองจังไหนในขัะเราฮาค่ะหล่ออนกันเฮ็ดลองตั้งลีวันเฮ็ดลองลีลีกว่าให้พี่น้องฮะค่าพี่น้องใต้เฮาค่ะ กูในปัดปืนนี่ครับเราหักกันแป้งกันอย่ามีลองสิ่นนี้กันวันอ่ามันใจขึ้นสีราเทว่าลูกวันเชนหุ้นหมอ่อันตีเยอะขึ้นมานกนกูเขามีเจอเล็กอ่าย้อนน้อง่ะกูเขามีเจอแตกเป็นเจอจุ่มนั่นจุ่มในสีอ่ากูกูตรงวงเขาขัดอ่าลองหักกว่าข้าออกวันไหนลองในก็เป็นอันไม่เจอไว้ตาก้นหนุ่ม หนอเตนคือเข้าขาขาออกมาในใจอ่ใจอ่นคือสีรดในทางไหนในขนมก็ในเขาขาขึ้นมาแทงในขนมยำเหลวปอมาตัวหนื่อ่าโซเชียลมีเดียออนไลน์นี่ค่ะเขาในเจอในเฮิฮืออ่าเฟซบุ๊กป้อมสื่อจูป้อมสีเอาแคบอ่าอ่ายน้มขนะ เก่าว่าังเมือ่อเมื่อว่าฮังเก่าเสีนนี้กันอ่าลวนซุนหล่อซุนกันอ่าติดต่อแคบห่างอ่าตัดต่อแคบห่างอ่าตัดต่อวิดีโอเฮ็ดห่างอ่าเรื่องเจิงสีอ่อนกันอ่าพดต่างคืนจอมหรือเพชรปุกอ่ำเย่าอ่ำไว้วันไหนในแนนอะมันก็เป็นลองเจิงในเตะอยู่ในขคนนอ่า นึกถึงวงยลมีเดียออนไลน์เขาคานในกลุ่มอ่โลห่างกลุ่มโงห่างอันตัดต่อไว้จึงนั้นสีออกอ่าออกสดนคะดครับเนาะไลฟ์สดใครว่าจังเลยครับไลฟ์สดว่าตั้งหังจุ่มนั่นหังจุ่มในเต็มหลีกว่าว่าห้องกันจึงในมีมาหนำหนาเลย มันตีปิน่นอ่าลองแป้งจังกันมากุนเฮ็ดมันนั่นขเขาเคยเฮ็ดจอมลม้มหลัดจอมอารมเขาคุยไว้หลังมาปิ่นพอนจ่าเฮ็ดเหอ่าตุงวงไต้แตกเฮ็ดเหืกุนหนุ่มไต้แตกกูวันไหนลองแป้งจังกันไหนอ่าหูปาก เหรอก็มันมีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นำหรือลองแปียงอ่านำหรือแปีงหักกันนะครับมันถึงว่าแปีงจังกันมันมีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะอันหักกันนี่ก็มันอับนน้ำตันอันแปีงจังกันอันหักกันนี่มันกำอี๋นะครับใครเป็นเจ้าในขณะนั้นกวบมันมีลองอันอันเจืออันเจออ่ายากเก้ากันชิ้นนี้กันนะครับกบในแล้วข้าวขาจังโฮมกันสีสารคัดคอความอ่าพด ห่างอันตีปิ้นลองแป้งจังกันลองเช็ดซ้ำกันในยาอาขายาวยือ่งอันให้ขึ้นขึ้นหมอหักกันมาน้ำนำ้ำ่าใจอันคือลันนี่หน่หนนนางไรในขันเราอาเมนเป็นจริงนะค่ะบอาลองตวงหนึ่งในลองตวงหนึ่งในวันอวัยหลีลมผ้า อันตีตรงหนึงห่งเฮ็ดฮายกว่าอ่าในวันเหมือนไหนวันที่สามสิบนะครับในซั้มเหมือนหนังโฮมกันเลห่างอ่าอันเฮ็ดลองแปลงจังกันเฮ็ดอ่าห้องเฮ็ดห้องอุบกันเหมือนอย่างว่าเฮ็ดห้องโทรหากันเฮ็ดห้องจู่ตุ่มเหมือนอันห่องว่าซุ้มี่แค่เนาะซุ้มอ่าวิดีโอเส้นเนี้ยอ่าเงาหงา,งาลองพันให้ ອ່າຕຸ້ມຍ່ອນເຮັດໃຫ້ອ່າລອງແປງຈັງກັນໃນຕວຕວມື້ລອງພນໃຫ້ລອງພອນໃຫ້ພອຈາອັນຕີຕຸຕື້ວนມືນາຕປປັນແຮງອັນມີລອງຮັກແປງກັນຕມໄປອີກອຕີຮັຮອ່າ ล่องเปยงจังกันนั่นลดย้อมวันไหนสานคัดล่องเข่าพังเข่าปลอมก็ข้อความอันจังเฮ็ดเฮาตุ้มเตื้อสานคัดล่องหลัดออกเตรียมออกเชนเน่หมาบมือที่ไหนนี่คร,รับหมาบมือหลันชวนกล่องหลันชวนกันเลยไายวิดีโอเฮ็ดเจ้ง อ่าอันอันปันตั้งหูเกี่ยวกับลุยล้องอ่าหักพ่อแม่โฮมกันเจนในแล็บวันไหนในขณะนะให้เฮ็ดเหมือนเดิมว่าผือเขาขามีเขาย้ำเฮ็ดลองปืนห้ยเฮ็ดห้องเฮ็ดลองใต้เขาขาแตกแยกกันในขณะนะอ่าเข่าขามาเฮ็ดวิดีโอถ่าถยแคบหางวิดีโอเฮ็ดให้ชนตุม้มให้ไต่เข่าขาไม่ลงหักแปลงกัน ให้ลืมเป็ี่ยรองปื้นให้อันเท่าไหรกลุ่มไม้ยามาชีกัเจนนี่ีกว่าในขณะมันเป็นจริงไลยคะความหมายมันในขณะนอกหรือนั่นตึกชวนหือกคนเมืองไต่ตั้งสิยงหือเอามือูกในกว่าใครว่าเป็นวันมในเอาเดียวมันมือในกว่าหืออ้อนกันเ e a t c i i p ในขณะวิดีโออํานั้นเตรียมลีกวัด วันตอนหนึ่งสีเฮาหมอกหลาดลองหักแป้งต่อกันกว่าติิต๊กวันนี้เยาวกนึงเยาวกนึงก็เหลือสิบสรงปันตาไอ้ก็หาก็อ่าลูกตีไอ้ก็หาก็นั่นขึ้นสีสิบส่งปันแทงก็อห,หนึ่งแทงก็อหนึ่งเหลอนั่นก็หาก็แทงปืนเพให้มันนำนำสีอ่าออนกันตึกชวน ให้มีหลองหักแป้งกันใต้โดไต้ในคณะอ่าไต้เข้าขาดถูกหีืเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นจุ้มเป็นเจอในขณะอย่าไปกลุ่มมาเฮ็ดหลองอันอ่าหักแป้งกันอ่าเฮ็ดหลองอันแป้งจังกันพิษมกันเข้าขาดหลงไมาเฮ็ดหลองหักแป้งกันนี่ไหละในคณะเย่าก่อแทงลงหนึ่งก็มันมีหลองหมางจุ้มหมางเจออ่าสางพิษพุกเฮ็ดพิษพุกอันคว่มอันตู้อ่าห่างกูเจ้าเก่าอําเส อันน ok ั Middle ้นก like ็เสหางตังม um ี้วเสีตาในวิดีโอหันหางตุเจ้าเก่าก็ตีลีปึงหนึ่งใกลกมังเจอหางตูเจ้าเก่านาเพียรปุ๊กก็อํามีมีลองกะเอาของปืนมาใส่เหมือนเจางว่ามังโก้มันเบียนกลนพักกะธรรมดาจึงหนังเฮาในกกอ้กะเอาหุบก่เอาปุ่งหางแคบหางจุ่มซึกนั่นมาใส่จุ่มซึกในมาใส่ก็ก็เตรมอ่าเตรียมว่าหางจุ้มนั่น เตามเชื่อั้งจุ่มในอันในมันมีหลอแดแตกใหญ่ในะคณะอันในมันมันออกมาจากไหนยาวมือเหลียวในนะครัอันในก็มือเหลียวจุ่มกลุมไตในหลูกพาเขาขาตั้งสี่ก็ไข่ตุกช้นสารคัดลองอันขาวแก๊กขาวป้อมในนะคณะอย่าไปให้มีแทงเขาขาดหลอดเปียงอ่าหักกันขณะไหนก็มันตราหมนาุนหนังหือลูกลงังป้องปลายเขาขาดตีมีอันต้อนช้อนในะคณะปุ่นตาตีเหยียบยางไปจ่อมหลังเขาขาดกว่ามันเป็นยะืดใค่ะ บางจุมมีเจนในขนมโมเลียวอันนี้ก็พ่าจังเจว่าผ่าหันในก็ถูกลีหมอกลาดอ่ามือนอยงว่าต้องถามมูนมีปผลพองในขนมไกยกาอ่ำใจเลยว่าพอหันเหี่ยวก็ขึ้นกาอล่าเขาจึงในได้มะน้ำใจป่นตาตีมูนมีกันเหี่ยวกรรมะผ้าข้าหันเขาเตรียมล่าเบื้องข้าขึ้นหล่าเขาก็มันเหมือนกันเ้าขาดขึ้นเปียงจังกันขึ้นไกดาหล่าเมื่อเมื่อหล่าก็ดีขึ้นเหมือนในไกด์ในขนม มันเป็นยังไงคะกไกวขาข้ามขันหรอมุดมีลิลิเป็นยังไงคะเนาะห้าค่ะอ่าลองในก่อนมันชุดก่อนตึงไรเนี่ค่ะกําลังห้ามขามาตัวแท่งอันหนึ่งในขันเนาะอันนี้เรมือนไหนออกมาเขามัอในหนังเก่าในก่อนเป็นวินนอกบนมีกุมเมืองห้ามขาอ่าเมื่อไก่จึกลัดลองเปียงหาลองหักลองเปียงกันไว้ในขันเนาะอ่าลองโวยกอดลุมผ้ากันกว่าเย้ากําลังหามข้าขึ้นมาตัวอันลองกุมเมืองไปเพี้ยวข้าก็ตึ้งมีอยู่แท่งนี่ค่ะอ่า จุ้มยิบกองกลางเรียบจำวันเลยกุญวันตกเจอไม่อ่าตกเจอไปมาต่างเกี่ยกเมยอย่าผพดตาเขานำตักกินอย่ายาววันนี้อันนี้ก็มีมาแทงยาขาในข้ะ,นะ,ะงนอกบางทึกได้ไปเปลี่ยนนะครัแทงอ่าเซต้าจุ้มยิบกองกลางเรียบก้กนยิบกองกลางซ้ำอยู่เชา้าหิมวนันจำวันอสวนเฮือ,น,อเนเย่กุญวนัน นั่และอกวนวานวันกันไปไหว่าแทงมีหมอกโปูปักปอดเวงเกล็ดเมอ,อย่าผึดตาหากินอย่าผึดอ่าตั้งกินอย่าหยาในขณะตากินเรื่องต้องเลยอย่าหยา,ยาจะไหนี่ครักวนวานปอดอ่าวันตาหลวงเลวันนาจะร้องนะครับวนันกันไปพีซึกมาชวนไว้ตีตั้งปุ่งวูเมือง n อแทงเงงจอไหน เจอเขาไปมามือวันที่ชาสามจีรุนวิชางชาเอ็ดอว่ายหลังนั่นก็ว่าวันจอมหิมหอมวันตาหลุงวันกันไปมาแทงปัด,ด,ด,ดยอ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 ดวันไหนอ่าเมื่อเจ้าว่าอันเก่าก็ไมไปมืออันใหม่ก็มาแทงใครว่าถึงไหนขนออ่าอันเก่าก็ไมเมืออันใหม่ก็มาแทงนะครับอ่าก้นวานปวดนาจะร้องอ่อนกันไปเพ่มาถึงตีวัด องเหมุนเจา้าลาดว่ามีจุ้มยิบกองกลางเรียบจำวันชวนเฮาข่า,าปางตึกจังเป็นเลกูเขากอบไหนแลจังวันกันไปมาทาขาอวัอนไหนอันไหนคะอันนี้ก็เป็นจุ้มเหล่าได้กอมหู้เฮาข่า,าวันเนาะมันเป็นจุม้มเขาว่าจุ้มยิบกองกลางในขนาดเนาะมันเป็นจริงเลยค่ะอันมาอยู่เช่าไหวตีวัดน้องน้องชิม เอิงปุงโวหมกเกาปากไปตีเอิงหูสวนก็มีหมกเปดปากไปเละตีให้กุ้ยก็มีหมกห้าสิบตั้งก้นเหม่ก้นเก่าโฮมกันได้มีหมกหกปากก็วันไหนอันไหนก็เป็นเป็นเพสข้าขมเป็นปืนไห้ของเป็นนองกุบมีกุบลือไต่ขาเนีนะค่ะน,ะะน้องลุงใจแรงหันโหเป่าก็ลีกไล่เลยเวงเกลอกเมย ลาว่าอันอันจังหามาถึงแทงตั้งปุงวัวให้กุยในเขาหลูเขานําตั้งกินเลยายา,ยาลองอสับยาน้ํายายาล่างมืออ่าโคจัยตื้อลองหมดเสเจอในขาออวันไหนอันไปมามีข่าวตั้งเหลืนไปจอนั้นแตอย่าผืดตาักยืนนั่งขิวมาในขเนาะอ กวนปเพื่อชึกอันไปาไม่อ,ออกมาเหม่ในม,มือมือวัวนมือวัน,นี่ค่ะยอนน้อนน้ำขะมือวันที่เช้าสามเช้าหกเลยเช้าเก่ามือวันในนี่ค่ะลุนจุลในเกี่ยวกับโดยลองผู้ขันปากอาเซอดกอลตีพัวขาวานี่ข่ะมือวันที่เช้าหกจริญบิชอน้าเอ็ดปางตึก เป็นวออัดวันจิงนำหลันเจวิงสีป่อเป็นปังตึกสึกใต้สองจุ้มยื้อกันปังตึกเหลบตีสืบเป็นหาวแห้งแทงวันไหนอันนี้ไใช่คำมาหลัดย่อยุกเฮ็ดให้ใต้หลุดใต้ผิดกันในคณะในลาจอมเนื้อขอมูลข่าใน,นคณะ,ะ,ะย่ามเหลียวหน้าช้ำย้อนตั้งปีคนคู่ปจิบกาเพล้มก็ปึงหนึ่งย้อนเงาลาย การวานการเมืองสุกยุงก็ปึงหนึ่งก้นอันอันตีม,มัดจ่อยแถมปีน่องก้นปเพ่ก็อ่ำป้อมีหนำเหมือนมือกูปอกนี่ค่ะ,อ,ะอยู่ตีหัวเป่าก็เกลือกไล่ทุกยอนเฮอปีน่องตีจำอีกตีไกจ่อยแถมบันตาก้นปลาเพ่ตีเกล มีผ่องขาวันไหนในขนมเอาขาเงาลายก็มันเป็นเจนในขนมเงาลายหวานกันมือการชึกกันมืเอเข้าขาก่อนไปปะกัดเย็นนี้มันมือจนในขาเย่วก็ลองปุงนึงก,งก,มงนนก,ก,ก็มือจึงค้าหลักกว่ามือไกลขนาดซุบไตเข้าขาก่อไปเยาอไปจูกันลาลาสีมือเจงว่า ใจใหญ่ชุมนอกมึงคนหลุงนอกมึงมาจ่อยเหมือนนั่งว่าอยู่แอ่นนะคะเนาะเขาก็มาทางเข้ามาจ่อยเลยย้อนในอมิตติปึงอิงก็คือสิแต่ว่าตัวเฮาค้าหลุงจ่อยตัวเฮาพี่น้องใต้เฮาค้าก็หลุงจ่อยกันมันจังได๋ล่ะฮักกันแพงกันสิมันสิว่าคนมักคนมีอันเป็นคนอันเป็นแค้นใจอ่าพี่น้องใต้เฮาค้ามันชื่อก็เป็นคนมีเป็นสะเทลงก็อันมีนําใจลีจะนี่ก็จ่อยถามนี่ก็แค่จังที่มีมาแทงตั้ง น้ำอยู่นะะี่ครับเนาะอันนี้ก็ผักตอนถึงเจออันอําอ่ำม,มีก็ทาใครจ่อยแถมนี่ก็เอาใจจ่อยเอาอ,อกเอ็นแห้งจ่อยจ่อยปืนเผาข่าวลีลีหนังหือพอด้มีคนกับจ,อจ่อยแถมเจนไอโก็ทุกชนเหมือนเนาะฮักขา,าก็อ่าฮัขาก็อ่ำมีเงินอ่าจ่อยแถมอันแห้งก็ฮักขาก่มจังกว่าหาเหมือนจงว่าอยู่ไกลกันนะครับเนะะาะก้อยกาฮักขาเอาแห้งใจชิจ่อย ปืนเผาเขาลิลีเอปีน้องก้นเจอมีเงินมีตองมีอ่าก้นมาก้นมีอ่ากูเจ้าคือในขนมมีน้ำใจสีจ้อยแถมปีน้องก้นไปเพชษท้เพียวค่ะก็คิดดีมีในขนะอันนี้ก็ผักถึง10ปืนเพย์ติดตามส่พระไข่บรนัศงรายกันได้แถมเขาเขาในขนมในวันวันี้ก็มีในเขียนหน้าผาใจภาษาคำขะหลังเจอมีข่าวอันรัดพิษรัดค่องของคำคำน่ก็ย่นน้ในขนมย่นน้มใหญ่ำำในขชุข่ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.